อ่า
แถมให้อีกคลิปหนึ่งครับ <laughs> คือตอนแรกเนี่ยเห็นลูกค้าโซนนี้มีคนอยู่เยอะ ก็เลยไม่กล้ามา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เป็นการเป็น
รบกวนเขา
รบกวนเขาใช่ไหมครับ แต่นี้ตรงนี้พอเริ่มคนโล่งแล้ว ก็เลยพามาดู Accessory นะครับ ลืมพามาดูว่าพวก Accessory Case กับพวก MagSafe ทั้งหลายแหล่ของ Apple นะครับ
ใช่ครับก็มากันเกือบครบแล้วครับ อย่างถ้าเคสมาครบทุกไซส์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทุกแบบนะครับ มีทั้งของ iPhone 13 iPhone 13 mini iPhone
นี่ได้เอามาดูใกล้ๆเลยครับ ไล่ดูเลยครับ
13 Pro 13 Pro Max ก็คือมีหมดเลย มีทั้งเคสที่เป็นซิลิโคน เคสหนังอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็มีครบหมดแล้ว นี่ในตัวนี้มีแท่นชาร์จแบบ Duo ด้วย
เห็นบอกไอตัว wallet ที่เป็น
รุ่นใหม่
ตัวใหม่นี่มันใหม่ยังไงครับคุณบอย
รุ่นใหม่คราวนี้มันเพิ่มให้สามารถเหมือน AirTag อะครับ
นี่ฮะตัวนี้
ก็คือสามารถ ใช้ Find My Network สามารถติดตามได้ สมมติแบบเราเผลอหลุดทำหายไปประมาณ
มันหลุดออกไป
60 วินาที
ครับ
มันจะเตือนที่ iPhone เราเลยว่าเฮ้ยกระเป๋า wallet คุณหลุดหล่นหายไปนะ
อ๋อ
อะไรเงี้ยก็ดีขึ้นครับ
เนี่ยสลับสีอย่างงี้สวยนะ
ใช่ ผมว่า
ใส่เคสสีหนึ่ง wallet สีหนึ่งสวยมากเลยนะอย่างเงี้ยนะดูดี
ใช่ครับแล้วก็เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆของ Apple เนี่ยก็จะเริ่มมีตัว Find My Network เข้ามา ก็จะไว้สำหรับใช้ตามได้
ฮะ
real time ได้แล้วเพราะไอตัว iOS 13ไอตัว 15 เนี่ย อัปเดตตัวของ Find My เนี่ยทำอะไรได้เยอะมาก แล้วก็ตามเร็วขึ้นเยอะ
ครับผม ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าคุณจะใช้เคสสีอะไรกับตัว iPhone สีไหน คุณมาดูได้อย่างตัวอย่างเนี่ย Sierra Blue นะฮะ Sierra Blue ใส่เข้าไปสี Starry ใส่เข้าไปจะเป็นไงสีชมพูใส่เคสนั้น แล้วเป็นสีแบบไหน จะประกบด้วยตัว
ก็มาลอง test ดู
MagSafe สีอะไรได้หมดเลย นี่โอ้โหอันนี้เจ๋งนะ สีแดงสวยสวย
แดง
ตัดกับนี่โอ้โหดูดีมาก นะครับ ถ้าเป็นเคสธรรมดาก็เป็นโซนนี้
อันนี้ก็เป็น ใช่
ฮะนี่พอดีเลยไม่มีคน
ซึ่งพวกนี้คือเคสรองรับ MagSafe หมดเลย
ครับเคสพวกนี้รองรับ MagSafe
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็มีหลายสีให้เลือก นะฮะ นี่ผม iPhone 13 ผมได้สีนี้เลือกเคสสีนี้ไปสีเขียวนะแล้วก็ไปถ่าย green screen แล้วก็คีย์ปุ๊บมือถือหาย <laughs> ลืมคิดไปตอนนั้น โอ้
ไม่แต่สีชมพูสวย
เนี่ยสีนี้สวยสีนี้สวย
ดูพาสเทลพาสเทลดี
ไม่รู้ว่า white balance เราเป็นยังไงคือมันอาจจะอมเหลืองอมแดงนิดนึงไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆอยากให้เห็นนะว่ามันมีสองสีถ้าคือสมมติว่าใครอยากได้สีชมพูอ่อนๆเนี่ยตัวนี้นะ ไอตัว iPhone 13 มาที่เป็นสีชมพูอ่อนๆเนี่ยใส่เคสเนี่ย
สวย
พอดีกันเลยสีมันจะ match กันพอดีมันจะเท่ากันมากนะครับถือว่าลงตัวมาก
อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆของ Apple นะครับ ก็เดินรับชมได้นะครับเลือกซื้อได้เลย
ใช่ครับ เฮ้ย ซื้อ Apple TV กลับบ้านดีกว่า
<laughs> มีแล้ว
จัดเลยดีไหมจัดเลยดีไหม
นี่
นี่
Apple TV ก็ตัวใหม่แล้ว
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรครับ
ตัว grip ครับ ต่อเล่นเกม
คลิปตอนเล่นเกมมาดูใกล้ๆ
นี่ครับก็มาเสียบปุ๊บ
เป็นของยี่ห้ออะไรอ่ะ
หัวชาร์จ
คีชิ
ของ Razer
อ๋อของ Razer
ใช่ครับ
ของ Razer คีชิ
Razer QC ใช่ครับ ก็เล่น นี่ได้หมดเลย Apple Arcade
แล้วถ้าไม่ใช่ Apple Arcade อะ
ก็แล้วแต่เกมครับ แต่ส่วนใหญ่เกมใน
เหรอ
Apple Arcade ประมาณ 80-90% รองรับจอยสติ๊ก อย่างของผมอะผมใช้จอย
อ๋อ
PS4 เล่นตลอดเลย
เออ
ใช่ครับเพราะมันจะมีเกมแอคชั่นเยอะมาก เกมคล้ายๆเกมคอนโซลอย่างเงี้ยให้เล่นแต่ถ้าอย่างนี้ก็เสียบปุ๊บเล่นเป็น
ใช่ใช่
portable ได้เลย
ใช่ไหนๆก็มาแล้วครับวันนี้เดี๋ยวผมจัด
ได้เสียเงินอีก
Apple TV เนี่ยอาจารย์บอยพาไปดูหน่อยครับนี่ครับ Apple TV ตัวใหม่ Gen ใหม่
นี่ครับโอเค
4K Gen ใหม่ล่าสุด
ใช่ตัวรีโมทเป็นแบบใหม่
นะฮะ เพราะว่าที่บ้านพังหมดแล้ว นะฮะจะดู Netflix ดู Disney Plus นี่ยากมากนะครับ ก็เดี๋ยวเลยวันนี้จัดไปเลยแล้วกันนะ ครับ
Apple TV Plus มี Foundation แล้วด้วยครับ
นั่นน่ะสิครับ
มีเรื่องได้ดูอีกเยอะเลยครับตอนนี้
ครับเดี๋ยวขอออกไปเอาบัตรเครดิตระวังถอยหลังมีคนเดิน โอเค
ได้ครับ
ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมคลิปนี้คลิปแถม <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ